ทีมข่าว TNA Channel นะคะเราลงพื้นที่มาที่ศาลากลางจังหวัดนครปฐมค่ะวันนี้นะคะหลายภาคส่วนเนี่ยประชุมร่วมกันหารือนะคะในการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียทั้งคลองพระยากงแล้วก็คลองห้วยจระเข้นะคะได้ข้อสรุปว่าจะมีการขุดลอกคลองและมาตรการเฝ้าระวังป้องกันในระยะยาวยืนยันค่ะว่าวันที่ 30 เดือนหน้านะคะน้ำทั้งสองคลองใสแน่นอนค่ะ ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิด นายยงยุทธสวนทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียคลองพระยากงและคลองห้วยจระเข้โดยกล่าวว่าที่ประชุมได้ข้อสรุปจะแก้ปัญหาด้วยการขุดลอกคลองระยะทาง 5-6 กิโลเมตรโดยเริ่มตั้งแต่คลองห้วยจระเข้ซึ่งเป็นคลองรอยต่อระหว่างเทศบาลนครนครปฐมกับอบต.ห้วยจระเข้และอีก2 สัปดาห์ทางเทศบาลนครนครปฐมก็จะเริ่มขุดลอกคลองมาชนกันระหว่างรอยต่ออบต.ห้วยจระเข้เลี้ยวซ้ายไปบรรจบคลองพญากง ขณะที่กรมชลประทานก็จะเป็นเจ้าภาพประสานองค์การบริหารส่วนจังหวัดเดินหน้าสำรวจเส้นทางขุดลอกคลองว่าระยะทางเท่าไหร่งบประมาณแค่ไหนทำเป็นแผนผังออกมาชัดเจนโดยให้คำนวณเสร็จในวันพุธหน้าและขุดลอกให้เสร็จภายในสิ้นเดือนหน้าจากนั้นจะปล่อยน้ำดีเพื่อไล่น้ำเสียออกไปอีกครั้งแล้วให้แขวงการทางซึ่งมีท่อระบายน้ำจากถนนเพชรเกษมมาถึงคลองห้วยจระเข้ไปสำรวจเส้นทางตลอดสายที่มาลงที่คลองห้วยจระเข้ว่ามีโรงแรมห้างสรรพสินค้าโรงงานมากน้อยแค่ไหนและให้มาแจ้งที่ศูนย์ดำรงธรรมตรวจสอบอีกครั้งว่ามีระบบการบำบัดน้ำเสียถูกต้องหรือไม่
ให้แขวงไปสำรวจ เส้นทางตลอดเส้นทุกตลอดสายเลยนะครับที่มาลงคลองเนี่ยว่ามันมีโรงแรมมันมีห้างสรรพสินค้ามันมีโรงงานอะไรบ้างนะครับแล้วก็ให้มาแจ้งเพราะว่าตลอดเส้นทางเนี่ยมันจะต้องมีการเชื่อมท่อ เข้ามาที่แขวงใช่ไหมครับมันต้องขออนุญาตนะฮะทั้งขออนุญาตถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับและให้แขวงไปสำรวจ แล้วก็แจ้งมาที่ศูนย์ดำรงธรรม แล้วศูนย์ดำรงธรรมก็จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปตรวจสอบว่า โรงแรมก็ดี โรงงานก็ดีห้างประสบสินค้าก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการเชื่อมต่อเนี่ยมีการบำบัดถูกต้องไหม นะครับก็จะทำในส่วนนั้นนะฮะ
นอกจากนี้ยังได้มอบหมายกรมปศุสัตว์อุตสาหกรรมจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันตรวจสอบเส้นทางทั้งหมดว่ามีโรงงานอยู่ริมคลองมากน้อยแค่ไหนขณะที่ท้องถิ่นที่ดูแลกฎหมายสาธารณสุขก็ต้องมาเป็นผู้สังเกตการเข้มงวดในเรื่องการปล่อยน้ำเสียและขอความร่วมมือไปยังเทศบาลนครนครปฐมให้ดูการบำบัดน้ำเสียของตลาดใหญ่ๆในเขตเทศบาลริมคลองห้วยจระเข้ด้วย ยืนยันการตรวจสอบน้ำและดินที่ผ่านมาพบมีค่ามาตรฐานไม่เกินที่กำหนด ไม่มีโลหะหนัก และไม่มีสารพิษตกค้าง จึงสามารถนำดินไปใช้ประโยชน์ได้
หลังจากลอกคลองไปหมดแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมอบหมายให้ทางปศุสัตว์ นะครับแล้วก็ทางท่านอุตสาหกรรมจังหวัด นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ตรวจสอบ นะฮะเส้นทางทั้งหมดเลยว่า มีโรงงานอยู่ริมคลองกี่โรงแล้วก็คอยสังเกตการณ์นะครับนะแล้วก็ หน่วยงานท้องถิ่นนะครับที่ดูแลในเรื่องของเกี่ยวกับกฎหมายสาธารณสุขนะครับนะก็จะร่วมกัน เป็นผู้สังเกตการณ์แล้วก็ลงไปตรวจสอบนะครับเพื่อเข้มงวดในเรื่องของการปล่อยน้ำเสียลงมานะฮะ
อย่างไรก็ตามที่ประชุมมีข้อเสนอระยะยาวให้กรมชลประทานทำประตูน้ำที่ปากทางคลองพระยากงเพื่อบริหารจัดการน้ำเข้าออก ยืนยันจะฟื้นคืนชีพน้ำในคลองห้วยจระเข้และคลองพระยากงให้กลับมาใสเหมือนเดิม
ทั้ง4แห่งเนี่ยนะครับ ทั้งคลองพญากงด้วยและคลอง ห้วยจระเข้ด้วยเนี่ยนะฮะเส้นทางทั้งหมดเลยเนี่ยจะเอาทำตรงไหนยังไงทำเป็นผังออกมาเลยนะครับแล้วจะให้เสร็จสิ้นงบประมาณทำประมาณการให้เสร็จสิ้นวันพุธหน้า1อาทิตย์แล้วก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับกำหนดไว้สิ้นเดือนกรกฎาคม
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต